เปิดหน้าเมียหลวงเปิดหน้าชน แม่น้ำหนึ่งลั่นยอมติดคุก จากกรณีที่มีข่าวสาวบุกทวงคืนผัวจากเจ้าแม่คนดัง งานนี้ชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่แม่น้ำหนึ่งและฝ่ายชายเนี่ยก็คือลูกน้องของแม่น้ำหนึ่งเอง กระทั่งต่อมาแม่น้ำหนึ่งต้องออกมาชี้แจงว่าไม่ได้แอบมีความสัมพันธ์ใดๆกับลูกน้องตามที่เมียหลวงกล่าวอ้าง และเตรียมฟ้องร้องดำเนินคดี ตอนแรกเนี่ยมีคลิปจากผู้ใหญ่ ติ๊กต็อก ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์เมียหลวงบุกไปตามสามีจนถึงบ้านของเจ้าแม่คนดัง พร้อมเขียนแคปชั่นประกอบคลิประบุว่าเจ้าแม่คนดังแย่งผัวชาวบ้าน เมียหลวงยังต้องเลี้ยงดูลูกเล็กๆสองคน คนโตอายุหกขวบ คนเล็กแปดเดือน แชร์ถึงชมรมที่ช่วยเมียหลวง ต่อมานั้นไม่นานแม่น้ำหนึ่งเองออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นว่า ความจริงเนี่ยตนไม่ได้แย่งสามีใคร ไม่ได้แอบคุยกับลูกน้อง ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของความหึงหวงจนเข้าใจผิด ตนมีลูกน้องแปดสิบคนอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัว เรื่องที่หาว่าไปสร้างบ้านให้ผู้ชายก็ไม่เป็นความจริง พร้อมโชว์สัญญาเงินกู้ สามแสน บาท ที่กู้กับทางบริษัทโดยมีการผ่อนจ่าย ยืนยันไม่เคยสร้างบ้านให้แน่นอน แม่น้ำหนึ่งเผยว่าสาวที่มาตามหาสามีนั้นปกติขี้หึงมาก ไม่ใช่แค่เฉพาะกับตนนะ แต่ยังรามไปถึงสาวประเภทสอง และยังมีการมโนว่าแม่น้ำหนึ่งนั้นเลิกสามีเพื่อมาคบกับสามีของสาวรายนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผย พร้อมกับฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทด้วยล่ะค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ